สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ผู้เพื่อน
ผู้เพื่อนตุ๊ด
ไม่มีผู้เลยตรงเนี้ย
มีแต่กระเทย
มีแต่ตุ๊ด
มีแต่ตุ๊ดค่ะ
เป็นผู้มาก่อน
ไม่แต่ต้องอธิบายก่อนเดี๋ยวทุกคนจะบอกว่าเอ้ยทำไมรวมตัวกันเยอะคือต้องบอกว่านี่คือสมาชิกที่เราอยู่ในห้องด้วยกันมาโดยตลอดตั้งแต่สถานการณ์โควิดมันเริ่มระบาด
อยู่เป็นเดือนแล้ว
ในระลอกใหม่เนาะซึ่งอันนี้ก็คืออยู่เกินเดือนแล้วอยู่มาประมาณแบบ 2 เดือนแล้วคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมอยู่กันเยอะคือสมาชิกในห้องค่ะและวันนี้เนี่ยแทนที่จะเราอยู่กันเฉยๆแล้วก็แบบว่าเขาเรียกว่าเป็นช่วงล็อกดาวน์ออกไปไหนไม่ได้ใช่ไหมก็เลยมาชวนกันทำคลิปแอปพลิเคชันหนึ่งที่กำลังมาแรงมากในโลกโซเชียลคือ
เออเกินเดือนแล้ว
TikTok
TikTok
แล้วพวกเราใช้ชีวิตอยู่ใน TikTok กันหลายชั่วโมงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็เลยจะมาทำ reaction ในส่วนของ TikTok แต่เป็น
อืม
Account ของฉันเองซึ่งแน่นอนว่าฉันก็ต้องดูผู้ชายทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะเพราะว่ามันจะต้องมีผู้ชายเยอะอยู่แล้วนึกออกปะเพราะมันเป็น
อืม
account ของกระเทยอะ
เออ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 เข้าใจได้
ไอ้เขาตูดเขา
เข้าใจได้เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาทำ
เข้าใจได้
reaction คลิปใน TikTok กันอันนั้นจะอีกสักรอบหนึ่งอ่ะ
รอบเหรอ
โอเค
สวัสดีค่ะแมงมุมนะคะ เป็นผู้ช่วยเจมส์ค่ะ
เอ
สวัสดีค่ะบาซี่ค่ะ
อ
สวัสดีค่ะซัมเมอร์ค่ะ
สวัสดีค่ะโจ้ค่ะ
ทำไมต้องเออวะ
สวัสดีค่ะต้องตาค่ะ
สวัสดีค่ะเจมส์ผู้เพื่อนตุ๊ดค่ะ อ่ะทุกคนเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับการ reaction TikTok
ไปเริ่มคลิปแรก โอ้
โอ้
มง
อึ๊บ
อย่าพูด
โอ้ เขามงสูงดีนะทุกข้อ
ใช่ใช่มันเป็นกีฬาฝรั่งไงเธอ
ฮึบไป
ฉันอยากโดนโมง
โอ้มงกระแทกตา
ฉันอยากโดนโมง
มงกระแทกตาฉันมาก
ตอนนี้กูโฟกัสอยู่ที่เดียวอะโฟกัส
ฮึบ
โฟกัสไอ้นี่ไงตรง
เออ
โฟกัสหัวนี่ไงจบ
ต่อไป
ต่อไปต่อไป
มันลดราคาเหลือ5,000เนี่ยปกติมันเบอร์หน้า ราคาเต็มโหลไม่ซื้อไม่แพงตายโอ้ ไปซื้อบ้า ราคาไม่ได้แรงอะไรมากเลย20,000กว่าบาท เออว่านี่เขาฮิตกันมาเลยไม่หนีไม่ได้ช่วยตายเลย
เปิดเสียงหน่อยสิ
มัน30,000ใช้ซื้อมา30,000อ่ะ
อ๋ออันนี้คือบอกคนที่เกลียด
อ๋อแบบบอกไม่เหมือนกัน
ไม่มีในไทยอ่ะต้องสั่งมาจากยุโรปมาอันเนี้ย สั่งมาจากอังกฤษอ่ะในไทยไม่มีอ่ะ ก็ไม่แพงแล้วเราอ่ะมีตังค์ ใช้ ก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอก30,000คิดเองแต่เป็นน้อย
บัฟบัฟบัฟ
ไม่ใช่ขิง
ไม่มีไม่ได้ใช่ไหมล่ะเออมันก็ต้องมีถ้ามีตังค์ซื้อก็ต้องซื้อไปดีว่าถ้าความสุขให้ตัวเองหน่วย500นี่พอมันโตเป็นเพื่อนรู้เอา เป็นพืชหน่วย500 สู้กะโรอ่ะป้องเพื่อน
ทวิตเบอร์ 500 อ่ะ
ว่าเราไม่ใช่ชายก้องเพง โตเป็นเพื่อนรู้500มันโตสุดๆเลยนี่500นี่500มันลดราคาเรือ 5,000 เนี่ยปกติ
บอกว่าแบบนี้ไม่ได้
บอกแต่ละคนต่างกันเอ้ย
มันเบื่อหน้า
เอา
น่ารักนะ
เหมือนตุ๊กตา
ฝนตกนะ ฝนตกเร็ว
ใส่เสื้อเหลืองทรงพลัง ยังไงต่อ
อีฝนตก
โอ้โห
โอ้โห
เนี่ยที่มา
ฝน
ที่มาของคำว่าหน้าสไลด์ของโค้
เอาแล้ว หน้าก็พอคอไม่ต้อง
นี่นะคะ
สีสองสีหน้าสีหนึ่งคอสีหนึ่ง
เอาสีผู้ชายจิกจ้าผู้ชายจิกงานฝากมา เอาสี FC ผู้ชายจิกวิ่งดีค่ะ อย่านะ
กัดฟันแล้วนะ
FC
มาโหมาโห
ตลาดน้ำนะคะตลาดน้ำทะเลน้อยนะคะ FC
ร้อนเนาะดูทรงร้อน
ร่อยค่ะ
ไม่มีร่มเลยมีแต่แดด
ใช่ฝนตกแดดออกค่ะ
เฮ้ยแต่พี่หญิงลีก็มาไกลเหมือนกันนะเธอ
มันลืม
หมายถึงงานหน้านะมาไกลแล้วตอนเนี้ย
กีเอ้ยลงเอยมาเต็มนะ
ดูแหละตอนนี้มันใส่หน้ากาก
กับในลาว
แม่เขาใส่หน้ากากหรือเปล่าเขาร้อนไหมเขาร้อน
เขาทำเยอะ
เขาทาเยอะ
ซีไอ FC เหรอนี่
อย่าว่าเขาเลยตอนกูอยู่ที่นู่นกูก็แต่ง
ซีไอ FC เนาะ
เราเคยมียุคมืด
เร็ว FC
ทุกคนล้วนมียุคมืด
ระวังนะผัดรูนี่นะฉันจะบอกให้นะเธอ
ล่วงเนาะทำไงจะไปไหนเดินไปไหน
เขาไปเที่ยวตลาดน้ำไงพวกแบบอสมอะไรอย่างเงี้ย
แบบตรวจ
อาสาสมัครที่เขาไปเที่ยวประจำปี
ดูห้องหนังผู้ชายหญิงดิดูตรงดู
เข้าลมแล้ว
หน้า
ทำโมใส่หน้ากากจริง
แม่ไม่ปรึกษาเลยว่าแป้งเบอร์อะไรนะ
FC น้องไม่ยากโดนดี FC โอเคนะคะพี่หญิง
มวยต่ำเลยนะ
ดูละ
เจเบีย
คนไทยสามารถกลับไทยได้โดยทุกกรณี โอเค ก็น่ารักสบายดีไหมคะก็ไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่ค่ะ เอาจริงตอนนี้ไม่มีตังค์เลยสักบาทอยากแดกน้ำเขียวอยากแดกอะไรยังไม่มีตังค์ซื้อ ดูละ
ตัวอื่นเขามานอนน้ำกันหมดแล้วไอ้มู่อยู่ไหนเนี่ย ไอ้มู่
ไม่น่าเป็นงั้นน่ะ
น่ารัก
มูไงไอ้มู
อะไรเนี่ย
ไอ้มูไอ้มู
เป็นไร
ลูก
เป็นไรมู่
เอ็นดู
ไปขอขี่หน่อยละกัน
แล้วตัวเองไม่ยอมลง
รักกับเธอหรือยัง ให้ฉันบอกให้ฟังได้ไหม
มันน่ารักนะมึง
ว่าถ้า จับมือเงี้ยแล้วหมุนข้อมือได้หรอหมุนดิหมุนได้ป่ะเฮ้ย เออ
เต้า อินดี้ เอ็นนี่
จบกูใจกูใจ
เขาตักตาไง
เหรอ
ฉันชอบน้องคนเล็กยังไม่เลือกแค่อีกรอบ
ฉันชอบกระดับ
ไป
สัมบักมีสิด้าดงนั่งปฏิบัติ
เหมือนมึงเลยอ่ะ
กินบักเม่ มาดูการบักเม่มันสิแสบไปไหน
เออ เออ
ตัดเลย ไป
อุ้ย
ฉันอยากกินเลยอ่ะ
ฉัน love ขนุน อุ้ยผีขนุน
ไม่ได้แหลกโอ้ย
ชอบจังหวะตกอ่ะ
เขาถือมีดน่ากลัวมาก
แต่มันอร่อยอ่ะอร่อยแทนเขาเลยอ่ะ
อร่อยมาก
คอสเพลย์หรือเปล่า
ให้โยกหรือเปล่านี่ใช่โดนการโดนบังคับไง
ใช่
โอ้ยโอ้ย
ไม่เขาชักแล้วว่าเห็นไหม
ไอ้ถุงมือเนี่ย
ฉีกของอะไรก่อน
เขาชักแล้วอ่ะ
มันไม่มี safety อะไรเลยค่ะแบบ คือมันควรจะไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ตอนนี้
กูอยากทุบเลยเนี่ยตอนนี้กูอยากแบบเดินออกไปแล้วชี้หน้าด่ารัฐบาลไปต่อ
อุ้ยอันนี้
ไอ้หนูดึงหนู
เออหนูวิ่ง
ฉันไม่ชอบฉันกลัว
มันเป็นไหม
อะไรอ่ะ
มันเป็นไหม
เป็น
ไม่เหรอไม่เอา
ลองทำไหม
มันคืออะไรเอา แล้วหัวเราะด้วยนะ เดินไปทำแล้วหัวเราะด้วยนะดู แอบยิ้มนะ
เป็นเจนนี่
กันอันนี้สุดท้าย
ไป
ไป
อีกคลิปหนึ่ง
ตาย
<laughs>
เลิก
ชอบอะไรอ่ะชาเหรอ
ชา
ได้นะคิดได้นะ
ไม่จริงอ่ะ
เอาแล้วเอาแล้วยายกัด มึงเดี๋ยวต้องให้พวกเราหาคนจริงเนาะคิดทันเนาะ
ไว
เอาแล้วยายก๊อฟมาแล้วยายก๊อฟมาแล้ว
เอาแล้ว ทำไมล่ะ
มดกัน หัวโขก
แต่เขาหล่อเนาะ
โอ้โห โอ้โห แรงเลยอ่ะ
แทนเลย กูชอบหน้าแม่ อ๋อคนนี้ไงที่เขา จะไปคอมเมนต์ว่าเขาหน้าคล้ายไบรท์ ใช่เขาเป็นคนต่างชาติ
ไป
เพื่อนอะไรเหี้ยเนาะ
จนเอวเป็นตะคริว บอก thank you
Leg out.